สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เรามาย่างกินอยู่ห้างเนาะค่ะมื้อนี้ เก็บไว้ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปนวด ไปเก้าอี้นวดค่ะ สิบห้าสิบ เริ่ม เริ่มนวดหลังแล้วค่ะ เอนลงแล้วนะคะพี่น้องค่ะ เริ่มนวดหัว ตีขาแล้วค่ะ ได้ละค่ะพี่น้อง มาบักไก่กินลูกชิ้นคือเก่า ตอนนี้สี่โมงครึ่งค่ะ อันนี้กินข้าวเช้าอยู่พี่น้อง อันนี้คือลูกชิ้นกินยามมื้อเช้า เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเลาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเลาะนะคะ อันนี้คือโซน ซื้อยาก่อนค่ะ คือโซนอาหาร วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะพี่น้อง เรามากินข้าวในห้าง เพราะว่ามื้อปกติก็จะไปกินกับหมู่อยู่อยู่ร้านเนาะค่ะ ชั้น สอง คือกีฬา ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ดูหรือไม่
จะเป็นตั้งกล้องดีไหมคะเพราะว่าถ้าถ้าหนูสลับมือมันจะมีพร้อมกันที่ลูกค้าต้องกดพร้อมกัน
อ๋อค่ะค่ะ ไปเรามาทำเล็บนะคะ เสร็จแล้ว เอาเรียบเรียบ เรียบแบบดูมากเลย เดี๋ยวรออีกข้างหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ ทาเล็บค่ะ ทำเล็บนะคะ แก้ว เดินหารถนะคะ รถอยู่ซ้ายรถอยู่ซ้าย ไปเลยค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะพี่น้อง มาจะไปใส่นะคะ ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะไปใส่ ต้องหาทางลงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสอง นึกออกแล้วค่ะ จะพาพี่น้องไป เปิดถ่ายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของหมอลู่เก๋ค่ะวันนี้เรามากินข้าวนะคะ อยู่ตลาดนะคะ มาที่นี่ก็เลยไปพ้อเจ้าของร้านกำลังยืนสั่งของอยู่ น้องเขาก็เลยท้วงแม่นพี่เก๋บ่ เก๋สุพัตราบ่พะนะ นางว่านางจำได้ขนาดเราปิดปากแล้วเดะนี่เหลือแต่ตายังจำได้อยู่ ก็เรายังยังจำได้จำได้แล้วเนาะหนูเบิ่งคลิปพี่ว่าพี่อยู่นี่อยู่ค่ะ มาแล้วค่ะกับข้าวมาแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อวันนี้มากินนำกันค่ะ เราต้องลองหอยอันนี้ก่อน นี่ อ่า นี่ค่ะพี่น้องอ่าหอยนางรมทรงเครื่องมันจะว่าหอยนางรมทรงเครื่องจานละสามสิบบาทค่ะสามสิบบาทก็อร่อยได้นะคะ ก็เดี๋ยวขากล่องลงรถ พี่น้องคะสดๆร้อนๆ เอาอิงเอาอิงไว้ ว้าวว้าว สามสิบบาทค่ะ นางรมหอยนางรม หวาน หอยใหญ่ค่ะ อร่อย กินเยอะๆ เดี๋ยวลองชิมอันนี้ แช่น้ำปลา อันนี้ก็จะเป็นยำหอยนางรม อันนี้ก็หอยนางรมเหมือนกันค่ะ แต่แซ่บบ่พี่น้อง แม่นรสชาติใช้ได้ สั่งมาอีกแล้ว นี่แหละแนวแนวสิซิมอีก ยำไข่เยี่ยวม้า อันนี้ก็จานละสามสิบบาทค่ะพี่น้อง คุ้มอยู่แซ่บอยู่ เรากินแล้วจั่งสิไปสัมภาษณ์แม่ค้าเนาะ อิ่มแล้วลงได้ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง หมดซุอย่างแล้ว อยากอิ่มไปแย่ อิ่มแล้ว <laughs> สามสิบบาทก็แซ่บ ก็อร่อยได้นะคะ เดี๋ยวเราสิไปสอแม่ค้า ปิดร้านจักทุ่มจ้า สี่ทุ่ม อู้คุณดูพี่น้อง อันนี้คืออะไร ปูม้า อันนี้ก็สามสิบบาทค่ะพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยากกินนะคะ ยำแซลมอน ยำปูม้า ยำกุ้งสุกกุ้งสด มีหมดค่ะ สามสิบบาทนะคะ จำเราได้เสยเนาะแม่ค้า